ผมไม่ได้ทำนะอันนี้ผมไม่ได้
โอ้ยอีกแล้วเหรอเราอีกแล้วเหรอ
ผมไม่ได้จริง
เราสร้างตำนานตลอดนะ
โอ้ยก็เริ่มเลยเนี่ย
โค้ชทำอะไรอ่ะ
ๆนะครับ
ไอ้แยะโอ้ยแยะ
ว้าว
เรื่องอะไรเรื่องหนังก่อนเหรอ
สวัสดีครับ
เอาไปลูก
สวัสดีครับ
เอาเรื่องอะไรก่อน
เอาไปต่อนะ
เรื่องหนังก่อนไหมถ้าอย่าง
เอาไป
อ่ะนี่คือความฝันของโฟร์ทค่ะ
นั้นน่ะ
ได้เล่นหนัง
ครับผม
ได้เลยเนี่ย
ผีผีด้วย
ครับ ก็ดีใจดีใจเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรจุดเริ่มต้นครับ
เออ
ค่ะ
คือผมตั้งเป้าไว้แล้วปีนี้ว่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่มันจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปีที่ดีมากอีกอย่างหนึ่งครับก็อยากฝากให้แฟนๆไปดูกันที่โรงภาพยนตร์ครับ
ค่ะ แล้วเป็นหนังผีด้วยอ่ะมันเกินคาดไหมคะเพราะว่าแบบความฝันแรกก็อ่ะเลยหลอนเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็ได้พี่ไม้มาเป็นผู้กำกับครับแล้วก็ได้นักแสดงในเรื่องแล้วรวมถึงยอดด้วยครับก็
เออ
อ่าฮะ
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงทุกคนเลย
ซึ่งเป็นคนกลัว
แต่หนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังเรื่องแรกของโฟร์ใช่ไหม
ไม่ใช่หนังเรื่องแรกครับแต่ว่าเป็นเรื่องแรกที่เป็นแบบว่าหนักๆเต็มๆเลยครับ
นี่
อ่าฮะ
ใช่
ซึ่งเป็นคนกลัวผีที่มาเล่นหนังผี
แต่เรากลัวผีกลัวผีขนาดไหน
ไม่กลัว
เอ้ย
อ่าเสียงสูงมากเลยค่ะ
<laughs> กลัวผีแต่ว่าตัวละครในเรื่องอาจจะกลัวหรือไม่กลัวเดี๋ยว spoil อีกกลัวหรือไม่กลัวเรารอไปดู
มอง
เออ
อย่างเรื่องนี้มันต้อง
กลางลูก
challenge ขนาดไหนโฟร์
challenge ครับก็อย่างที่พี่ไม้บอกมันจะมีหลาย ๆ แนวเลยครับทั้งเป็นแนว
อ่า
comedy ครับเป็น horror ครับแล้วก็เป็น
อ่าฮะ
action ด้วยครับใช่ก็
อ่า
มีหาของขลังหรืออะไรแบบว่าไปเข้ากองไหมอ่ะ
ต้องพกติดตัว
มีไหมมีไหมมีไหมอ่ะ
คือหนังอะไปต่างจังหวัดแล้วก็เป็น location จริง
เออ
ๆ ที่มันรกร้างจริง
เออ
ๆ ที่คนไม่เข้าไปแล้วอะไรเงี้ยเออแล้ว
เออ
ผมเปิดรูปดูเขาเออโหคือน่ากลัวมากๆเลยก็ต้องแบบว่าเผื่อให้แม่ผมไปนอนด้วย
พก
ไม่แล้ว
แล้วหนังเรื่องแรกของเราก็เป็นหนังผีที่
ใช่ครับ
แบบนี้เหมือนกัน
ใช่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 
ทำไมถึงชอบแบบนี้หรอ
มาแนวนี้
อะไรครับมาแนวนี้เหรอครับ
ชอบ ชอบมาแนวนี้
เออทำไมมาแนวนี้
ไม่รู้ครับก็ได้รับโอกาสแหละก็เลยอยากทำครับไม่ว่าเป็นหนังผีหรือหนังอะไรก็เล่นได้หมดนะไม่ใช่เล่นได้แค่หนังผี
แต่เรื่องนี้มันมีอะไรเป็นแรงจูงใจให้โฟร์ตัดสินใจรับที่จะเล่นเรื่องนี้อ่ะ
แรงจูงใจอะครับก็มีหลายอย่างเลย ตอนแรกคือผมเป็นความฝันของผมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าบทอะไรเขาส่งมาให้อ่านครับแล้วก็พี่ไม้เป็นผู้กำกับอีกซึ่งเขามีเขาเรียกว่ามีผลงานที่
เรายอมนะอ่า
ประจักษ์กันอยู่ว่าเออมันดีแล้วก็ ได้ยินชื่อคนหนึ่งมาคือเฮ้ยเขามาจะมาเล่นจริงเหรอแล้วเขาไม่ได้อยู่เกาหลีเหรอก็คือชื่อยอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออนักแสดงในเรื่องก็น่าร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แปลว่าคือเหตุผลเพราะพี่ยอด
ไม่ใช่พี่โอเค
ข้างจะไม่หมายถึงค่อนข้างจะดึงดูดเรา
อ๋อใช่พี่ยอดพี่ยอดหน้าตาของพี่ยอดเป็นดึงดูดไง
เออ
เห็นโปรไฟล์แล้วเฮ้ยทำไมคนนี้มันหล่อจังเลย
เออ
ไม่แต่ในเรื่องเราต้องไฟกับเขานะ
ใช่ใช่
อย่าง
ไป
อันเนี้ยเวลาเขาติดต่อคิวมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูคิวแม่เราด้วยป่ะเพราะว่าแม่ต้องไปนอนด้วย
จริงเหรอ
ใช่ใช่เขาก็เช็คคิวสองต่อ
เออ
เช็คคิวโฟร์ปุ๊บต้องแม่ปุ๋ยด้วย
อ๋อ
เออ
ถ้าแม่ปุ๋ยไม่ว่างโอเคโฟร์ไม่ไป
อ้าว
แต่แม่เขาจะไม่ไปหรอกเพราะว่าเขาติดไลฟ์
ใช่ติดไลฟ์สดอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไลฟ์ที่นู่นแล้วก็
อ๋อ
อ๋อสรุปกองนี้รับงาน
ก็สอง
สองคน
สองคนครับ
คน
เออ
ไม่แน่แม่ผมอาจจะไปเล่นในเรื่อง
เอากันเลยเหรอ
ล้อเล่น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 
อ๋อเพิ่มบทเข้าไปเพิ่มบท
บอกพี่ไม้ยังบอกพี่ไม้ก่อน
พี่ไม้บอกเอาไหนๆแม่ก็มาแล้วมาเล่น
เออเอาถ้าแม่ไปเล่นแม่ไปเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นผี
โอ้ย
เอาสักฉากไปสักฉากไป
ให้เป็นผีเลย
ชวนแม่เข้ามาสักฉาก
ให้เป็นผีเลยตายแล้ว
แกงแม่มากเดี๋ยวแม่ไลฟ์สดด่าเธอนะคืนเนี้ย
แรงมาก
แม่เขาจะเล่น
เออเป็นผีไม่ได้เล่นนะแบบ
แม่บอกว่าอะไร
เออไม่ได้เล่น
แล้วแม่กลัวผีไหม
อะไรครับ
แม่เธออยากเล่นเป็นผี
แม่อยาก ไม่ต้องเล่นเป็นผีก็น่ากลัวอยู่แล้ว
แม่บอก
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
หยอกหยอกแซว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 เออ
ยอม
เออ
แต่สมมุติถ้าแม่เขาต้องมาเล่นด้วยเราคิดไหมว่าจากที่เราอ่านบทอะแม่เราเหมาะกับบทอะไร
ครับผม คือ อ๋อ โอ้อย่าเลย จากหนังผี <laughs> มันจะไปตลกเกิน
เขาพอเป็นนักแสดงได้ไหมคุณแม่เนี่ยคิดว่า
ไม่น่านะ
เอ้ยเขาได้อยู่นะเขาเก่ง
ไม่น่าต้องให้โอกาสเขาลองดูก่อน
แต่เขาเก่งนะในการออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ถ้านายทุนสนใจก็ติดต่อไปเล่นหนังได้
<laughs> นี่เราจะเป็นผู้จัดการแม่แล้วเหรอตอนนี้
อะไรครับ
เราจะเป็นผู้จัดการแม่แล้วเหรอหางานให้แม่
ไม่เขาดูแลตัวเองครับเขาดูแลตัวเอง
แล้วปีนี้จะไม่มีโครงการดันแม่เข้าวงการแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาดันตัวเองเข้าวงการ
<laughs>
ตอนนี้คือแม่งานเยอะกว่าเราละ
ใช่ครับผม
อ่ะ
แต่ว่าคนก็จะรู้สึกว่าปีเนี้ยของโฟร์ทค่อนข้างคิวจะแน่น
คิว
เออใช่เรา
มากเพราะว่า
แน่น
ใช่
จะจัดการ
ซี
ครับ
คิวยังไง
รีส์ทั้งสองเรื่องก็ยังไม่
ใช่ใช่ก็เปิดต้นปีมาไปแล้วสองประเทศครับก็แล้วก็เดี๋ยวต้องไปถ่ายคอนเทนต์อีกแล้วก็ไปหลายประเทศเลยก็หนักพอสมควรแต่ว่าก็ดีใจที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศเยอะหมดเลยครับไม่นี่ยังไม่ตายเหรอ
อ่า อืม เออ อืม เออ
ไม่ทำไมไม่ผีสิงวะเนี่ย
ไม่แต่เราจัดตารางชีวิตได้อยู่แล้ว
อะไรครับ
เราจัดตารางชีวิตได้อยู่แล้วเพราะงานแน่นมากทั้งเรื่องยังมีเรื่องเรียนอีกอะไรอีก
ก็คุยกับพี่เอิญผู้จัดการอะไรเงี้ยเออให้เขาช่วยจัดตารางชีวิตให้อะไรเงี้ยก็จะ
อ่าฮะ
ถามพี่เอิญไหม
แอบแอบแวบแวบไปเรียนด้วยบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ถามพี่เอิญไหมว่าไหวไหม
อะไรครับหมายถึงว่าไหวไหมไหว
ไปว่ะ
อ่ะได้ข่าวว่าหลังเวทีมีดอกทานตะวันโผล่เหรอ
อะไรครับ
มีดอกตะวันเบ่งบานอยู่หลัง
อ๋อ
ดอกทานตะวันโผล่
ยังไง
ของใคร
สงสัยอะไรครับ
ยังไง
ดอกทานตะวันใคร
อ๋อดอกทานตะวันโผล่สงสัยไม่รู้ว่าใครไปปลูกหลังเวที
เออแล้วใครส่งมา
อ้าว
อะไรครับ
ใครเป็นคนปลูกดอกทานตะวันเนี่ย
ใครส่งมา
อ้าว
เออใครเป็นคนปลูก
เออ
อ่า
เออ
เพื่อนเพื่อนส่งมาให้ครับ
เพื่อนชื่อ
ไม่ใช่เจมีไนน์ครับ
เออ
มันมีความหมายมันมีความหมายไหมเบ่งบานดอกทานตะวันเบ่งบานมีความหมายไหม
อะไรครับ ก็เห็นเขาพูดนะบอกว่าส่งดอกตะวันนะ <laughs> พูดตรง
ทานตะวันทานตะวัน
ส่งดอกทานตะวันมาแล้วส่งมาสี่ดอก
เออ
เออ
เพราะจะได้เป็นแบบชื่อโฟร์ทเนี่ยสี่ดอก
อ๋
อ๋
อะไร
อ
อ
เห็นแล้วมันยังไงพอเห็นแล้วเป็นไงเป็นอาการมันยังไงพอตอนเห็นอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
อยากอยากกินเม็ดทานตะวัน
อยาก
เล่าให้
โอ้ย
กินเม็ดทานตะวัน
พี่ก็ขยันขยี้ เห็นแล้วก็ดีใจไงก็ดีใจดีใจที่ได้รับดอกทานตะวันสี่
อ่ะอยากรู้ไงแบบ เออ
อ๋อ
ดอก
แล้วจะแกะเม็ดกินไหม
แกะเม็ดกินด้วย เดี๋ยวผมจะไปเอาไปอบเลยแล้วก็ไปแกะเม็ดกินเลย
แล้ววันนี้ทำไมเขาไม่มาให้กำลังใจด้วยตัวเองอะคะ
ทุกเม็ดเลย อะไรครับ
ทำไมวันนี้เขาไม่มาให้กำลังใจด้วยตัวเอง
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาน่าจะติดธุระของเขานะครับ
เออ เออ
โอเค
แต่วัน หนังเรา สายจะชวนมาดูไหมคะ
ได้ชวนมาดูอยู่แล้วครับใช่ชวนมาดูอยู่แล้ว
เขาถ้าเกิดว่าพกโผล่ไปเยี่ยมที่กองทำไง
ปู่มาเยี่ยม
โผล่ไปเยี่ยมที่กอง
โผล่โผล่ไปเยี่ยมที่กอง
อ๋อโผล่มาเยี่ยมที่กอง
เออเธอไปที่กองเนี่ย
เปลี่ยนจากพี่เอาแม่ไปกองลองเอาเจมีไนน์ไปกอง
เอา
อ๋อก็ได้นะเออให้เป็นเราเป็นเพื่อนแต่มันกลัวผีกว่าอีกอะ
ดูไม่ช่วยอะไร
จะให้อยู่แลกันยังไง
ไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่
เออ
โอเคไหม
โอเคโอเคครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
น้องโฟร์
ขอบคุณค่ะโฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร์
เสิร์ชกันได้เสิร์ช
เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อน
โอ้ ถอยหลังเลยถอยหลังเลยให้พี่ออฟเลยนี่ต้องพี่ออฟ
ไอเรานี่ก็รีบ
หนึ่งสอง โอเค
แล้วไม่เธอหูแดงอ่ะ
เอาโฟร์ฝั่งนี้นะโฟร์
โฟร์เธอหยุดโบกมือก่อน
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ภาพนิ่ง
เอาโฟร์ก็พี่ก่อนโฟร์
จับมือแต่กันต้อง
ทำไมพี่จ้า
เดี๋ยวเขาเรียกมา
เธอหูแดงจริงนะ
เอาโฟร์ทางขวานะ
ร้อน
เอาขวานะโฟร์เอาโฟร์หัน
โอเค
อัน
มาทางนี้ลูก
นี้รับได้
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่า
เอานิ่งๆแบบตอนไลฟ์ค้าง
เอาโฟร์ เธออยู่นิ่งๆก่อนไอ้โฟร์เธออยู่นิ่งๆก่อน
นิ่งๆตอนเหมือนตอนไลฟ์ค้างอ่ะ
โอ้ย
ไอ้
เอาเห็นไหมนิ่งๆเป็นไง
ไม่ได้อยู่
อ่า
อ่ะจะ ตัวที่ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ ไม่เป็นไรอ่ะโฟร์หันมาทางนี้ลูก นอนแล้วนะนอนแล้วนะ
โค้ชถอยหลัง 2 ก้าวถอยหลัง2 ก้าว
อ่ะโฟร์หันมาอยู่นิ่งๆนิ่งๆเออ
เออ
อ่ะตามมองกล้องพี่ออฟลูกอ่ะมองกล้องพี่ออฟลูกโฟร์ตรงนี้ลูกหนึ่งสอง
เอามันไม่นิ่ง
ช่วย
โอเค
อ่ะโฟร์ช่วยหันมาทางนี้หน่อยลูกอ่ะ
โอเคเรียบร้อยไป
หันมาทางนี้หน่อยลูกเออ
เออโอเค
ไป
ไป
เจอกันนะครับ
เจอกันเจอกัน
เออไปไปไป
เรียบร้อยเรียบร้อย
ฝากมาตอน
ไปไป
บ๊ายบายไป
หนัง
ไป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 
100 ล้านด้วยนะครับผม
โอเค
เออ
เออ
ไปไปไป
ไปอีกร้อยล้าน